ทองสามย่านคืออะไร ต้นทองสามย่านมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Kalanchoe integra medicans จัดอยู่ในวงศ์กุหลาบหินหรือ CRASSULACEAE ต้นทองสามย่านมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า เถาไฟ ฮอมแฮม โพเพะ ฆ้องสามย่าน คะซีคู่ซัว เป็นต้นต้นทองสามย่านจะเป็นพรรณไม้ล้มลุก ลำต้นมีลักษณะโค้งแล้วตั้งตรง สูงได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร ไม่มีกิ่งก้านสาขา ลำต้นข้อบนจะยาว ส่วนล่างข้อลำต้นจะสั้น ผิวลำต้นเรียบเกลี้ยงและอวบน้ำ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ต้นทองสามย่านเป็นพรรณไม้กลางแจ้ง ชอบแสงแดด พบขึ้นตามบริเวณหินปูน ใบต้นทองสามย่าน ลักษณะของใบเป็นรูปไข่หรือรูปหอก ปลายใบมน โคนใบสอบเข้าหากัน และแคบ ส่วนขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย ใบมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งถึงห้า นิ้ว และยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสอง นิ้ว เนื้อใบเรียบหนา ส่วนก้านใบจะโอบหุ้มลำต้น ดอกต้นทองสามย่าน ออกดอกเป็นช่อบริเวณยอดของลำต้น ดอกมีขนาดเล็กกลีบรองกลีบดอกตั้งตรง หรือกางออกเป็นรูปเหลี่ยม ปลายกลีบแหลมมีขนาดยาวประมาณ สี่ถึงสิบสอง มิลลิเมตร ส่วนกลีบดอกนั้นจะเชื่อมติดกันเป็นท่อ ปลายกลีบแยกจากกันเป็นแฉก มีความยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบสาม มิลลิเมตร ตรงกลางดอกมีเกสรเพศผู้ แปด อัน และมีเกสรเพศเมียเป็นเส้นยาวอยู่รวมกัน ผลต้นทองสามย่าน ออกผลติดกันเป็นพวงๆ ลักษณะของผลเป็นรูปยาวรี ส่วนปลายแหลมมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ประโยชน์และสรรพคุณของต้นทองสามย่าน หนึ่ง ใบมีสรรพคุณเป็นยาบำรุง สอง ใบสดนำมาตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาน้ำเป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย สาม น้ำคั้นจากใบใช้เป็นยาแก้อหิวาตกโรค สี่ ลำต้นใช้เป็นยาล้างนัยน์ตา ห้า ลำต้นใช้เป็นยาห้ามเลือด หก ใบใช้เป็นยาพอกรักษาแผล เจ็ด ลำต้นใช้เป็นยาแก้บรรเทาอาการฟกช้ำและบวม แปด ใบใช้เป็นยาแก้พิษในสัตว์ เก้า ต้นทองสามย่านใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมทไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย